มาถึงบ้านก็มีลูกค้ามาซื้อเลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> ก็เอาขึ้นรถให้ลูกค้าแล้วค่ะ ยังไม่ทันได้ <laughs> ยังไม่ทันได้
มาใกล้มาดิ
ขายขายไม้ดิบนะคะ อันนี้ขายไม้ดิบคือราคาครึ่งครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ถ้าติดแล้วก็อีกราคาหนึ่งนะคะ นี่ขายไม้ดิบอ่ะต้นนี้แถมนะคะ <laughs> แถม แถมค่ะหลวงพี่มารอนานนะคะ เอาไปปลูกที่สำนักสงฆ์นะคะนี่
สำนักสงฆ์บางไร่
สำนักสงฆ์บางไคลนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่าน มา ขุด ต้นเสม็ดแดงอีกแล้วค่ะ เสม็ดแดงค่ะ วันนี้น่าจะเป็น รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะ พี่ลีสวัสดีค่ะ วันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะที่เราจะมาขุดในสวนนี้ ฮะ
มันหมดแล้วกันมันมีแต่ไม่ก่อยด้วยละ
มีแต่ไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ พี่ลีก็จะ
พักจัดเลยมันตอน
พี่หลีก็จะไม่ ไม่ขุดแล้วนะคะ ก็จะขุดประมาณนี้นะคะ ที่บ้านเราก็ได้ทั้งหมดประมาณหกสิบเจ็ดสิบต้น ในส่วนนี้ก็เริ่มจะหมดแล้วนะคะ คือมีแต่ต้นเล็กๆแล้วค่ะ ต้นใหญ่ๆก็ไม่มีแล้วนะคะ ช่วงนี้ยุ่งๆไม่ค่อยได้ลงคลิปของเก่านะคะ หยุดเรื่องของเก่าไว้ หยุดเรื่องของเก่าไว้สักพักนะคะ ช่วงนี้กำลังฤดูฝนกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมา ทำเรื่องต้นไม้กันค่ะ ในคลิปของเราก็สลับไปสลับมานะคะ มีทั้งเรื่องของเก่ารีไซเคิลแล้วก็มีทั้งเรื่องว้าวแล้วก็เรื่องต้นไม้นะคะ เราก็ ทำกันหลายอย่างนะคะ
ไม่มันทายแล้ว
นี่ค่ะ ขุดเอาต้นเล็กๆด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เหลือต้นเล็กๆอันแบบนี้นะ นะคะนี่ต้นเล็กๆแบบนี้ก็เอานะคะ นี่ค่ะ จานนี้จ้างคนขุดทั้งหมดสี่คนนะคะ รวมพี่หลีด้วยห้าคนค่ะ การที่กว่าเราจะได้ต้นเสม็ดแดงนี่ไม่ง่ายเลยนะคะ ต้อง จ้างคนขุด จ้างคนขุด สี่คนห้าคนแล้วก็ต้อง ต้องมายกออกไปนะคะ ในส่วนนี้
มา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 
ที่ดินที่เรามาขุดนี่เป็นที่ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เป็นที่ถูกต้องตามกฎหมายเราก็จะ มาขุดได้ไม่เป็นไรนะคะ
เออผมป้าไปเลยไม่คือซึ่งในบ้านก็สร้างมาแต่ว่าคือเร็วๆนี้อย่าเดี๋ยวว่าอันอยู่
ได้ได้
อะไรอะ
ปอในบ้านกับพี่น้องมัน
ได้ได้ได้
มุติมา
เสร็จแล้วดิ
ทำอะไรอะไปไป
ไม่รอขึ้นรถอย่างเดียว
อ๋อนั่นเลยค่ะ
เดี๋ยวให้เขาพักในกันเลย
เออพักตา
คนขุดก็ไม่รอดฮะพี่ถอยมาทางนี้เลย
นู่นค่ะบังไปแล้วค่ะ
ไปแล้วครับไม่เกี่ยวแล้วครับในตอนนู้นไปไหนละ
บังอย่าทำผักเดียวเลย
ไม่ไม่ไม่เป็น
เอาไปแล้วไปไปไปดูดู
มามามา
นู้นกับขึ้นหนังนี่ตรงนี้กับขึ้นหนังนู้น เออตามมาเลย
ไม่ เอาขึ้นทีเดียวเลย
เออเอา
เออจุดเดียว
มันรถโยโย่นี่
ไม่ต้องถอยรถ
เออ
ไป
มาทางนี้
ตามมาเลย
เอาตามนั้นแหละ
ไม่ขึ้นทีเดียวเลย
ไหนว่าว่าปืนตามมา
บ้างไปรอดไหม
เออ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  มาไปนี่ดีแล้ว ไม่ตายจังวะ เราโคนไปมันตายก็ตาย
ว่ายตัวเล็กขึ้นทีหลัง
ต้นเล็กเดี๋ยวพี่หลียกไม่ เอออย่าไปถอยไปถอยรถมา นี่ค่ะกว่าจะได้กันนะคะไม่ใช่ง่ายเลยนะคะพอได้เสร็จก็ต้องเอาไปเลี้ยงนะคะ เอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงเอาไปเพาะเอาไปปลูก กว่าจะติดกว่าจะได้ขายนะคะ
ไม่ไอเนี่ยมัน
เอาเก๋มาเก๋ต้นละมาก่อนเดี๋ยวให้น้องขึ้นเลย
ไปถอยรถ เออไป
ป้ากาไปเลยกันนะ
บ้างก็ต้องเดียว
ขึ้นขึ้นต้นใหญ่ก่อน
เออเอามาวางไว้ตรงนี้เลย วางไว้ก่อน
เราเราไม่ต้องไปถอยรถไปทางโน้นอีกทาง
เออใช่ใช่ใช่
เออเอา
ขอบคุณดัดต้นใหญ่แต่ต้นเล็กซ้อนไป
ทีเดียวเลย นั่นแหละ
เดินเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ว่าอ่า ในต้นใหญ่หรือเปล่า ดิฉันก็ยังไม่เห็นนะคะ วันนี้ต้องใช้รถดึงด้วยนะคะ นี่ค่ะ
ครับยกก่อนครับยกก่อน
เนี่ยค่ะ ต้นนี้สวยไหมคะ เนี่ยค่ะต้นนี้ใหญ่มากเลยนะใหญ่นะพ่อนะต้นนี้สวยนะ ต้นนี้สามเป็นสามกิ่งอย่างนี้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นต้นเดี่ยวต้นเล็กๆนะคะใครที่สนใจต้นเล็กๆอยู่นะคะที่บอกว่าอยากได้ต้นเดี่ยวนะคะเนี่ยค่ะต้นเดี่ยวอันนี้คือต้นเดี่ยวนะคะเนี่ยค่ะแต่เอามากองรวมกันนะคะนี่คือต้นเดี่ยวนะคะใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้ทางเพจ Facebook ของเรานะคะปาลีหนึ่งศูนย์แปดอาชีพนะคะเรามีเพจ Facebook อยู่นะคะ นี่ค่ะ โอ้ต้นนี้สวยมากเลยค่ะ ต้นนี้ก็สวยนะคะส่วนมากในป่านี้จะเป็นอ่า เป็นกอนะคะ ไม้ก็จะเป็นทรงยาวๆนะคะ แนวนอนส่วนมากไม่ค่อยมีนะคะบางคนเข้ามาสอบถามว่าอยากได้ทรงแบบ เอ็น เอ็น แบบสินๆเนาะแต่ไม่มีนะคะไม่มีนะคะวันนี้เราได้ทั้งหมดยี่สิบต้นนะคะยี่สิบต้นนะคะ โอ้โห ยี่สิบต้นนี้ก็ใช้เงินลงทุนซื้อแล้วก็จ้างคนขุดด้วยนะคะ ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะคะนี่ต้องเบรกออกไปข้างนอกนะคะ เนี่ยค่ะกว่าจะได้นะคะ ไม่ใช่ว่าได้แบบนี้แล้วไปขายได้นะคะต้องเอาไปไปอ่า ไปเลี้ยงอีกนะคะไปห่อ ใส่สแลนขุยมะพร้าว ลงทุนค่ะเลี้ยงไว้ค่ะเพื่ออนาคตค่ะเพราะต่อไปอาจจะหายากแล้วนะคะอาจจะหายากแล้วนะคะต้นเสม็ดแดง ถ้าป่านี้เขาดันเสร็จนะคะ เขาดันป่านี้เสร็จก็จะ ไม่มีแล้วนะคะ ก็จะไม่มี แล้วนะคะสำหรับพื้นที่ใกล้ๆเคียงนี้ดิฉันก็ยังหาสวนที่ มีเสม็ดแดงไม่ไม่ได้เลยนะคะไม่ไม่ค่อยมีแล้วนะคะใครที่อ่าอยากได้นะคะก็รีบจับจองกันนะคะ ดูค่ะ ได้หลายต้นอยู่ค่ะ ว้าว ต้นเสม็ดแดงสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะเหลือเป็นกอแบบนี้นะคะกอประมาณนี้ บางอันก็ไม่ติดดินนะคะไม่ติดดินแบบนี้เราก็ต้อง ไปห่อไปอนุบาลเลี้ยงอย่างดีนะคะจากประสบการณ์การห่อต้นไม้ของพี่ลีนะคะส่วนมากจะไม่ค่อยตายนะคะ ไม่ตายนะ พี่ลีเคยห่อไม่ติดดินไปก็ไม่ตายนะคะเพราะว่าเรารดน้ำแล้วก็ไปห่อดินห่อขุยมะพร้าวอีกทีนะคะพอเอาไปถึงนะคะก็ต้องรีบห่อภายในวันสองวันเลยนะคะถ้าทิ้งไว้แบบนี้นานๆก็ไม่ดีค่ะก็ต้องห่อเลยนะคะเนี่ยค่ะต้นที่เราได้ก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนนี้เขาก็จะดันปลูกยางพาราแล้วนะคะ เราก็น่าจะได้รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ดิฉันก็ถือว่า ทำเป็นเงินเก็บนะคะทำปลูกไว้
นี่ว่ามีไว้ปนียนไม่ใช่ว่าอะไรเราก็พี่น้องเออแต่ว่าก็ไม่ทำ
เป็น
ตีต้องบอกก็ตีต้อง
ระวังเท้าระวังเท้า เออลายนู้นแหละเอาโอเค
แหกแล้วบ้าง
ระวังขาระวังขา
เอาเข้าก่อน
เอาเท้า
ข้างบนเออ
ไม่นอนนอนล่าง
เอาลางไอ้นี่รองไอ้นู้นตั้งบุญได้ตัวเดียว
อย่างเงี้ย มัน มันจะได้ลองทุน
ไอ้นี่มันรองเออ
ฮะ ถือว่า
ผีกว่าบ้างว่ะ
อย่าง
มาเนี่ยมันไม่คิดได้
เออเอา ตามบ้างแล้ว
เออ
บ้างแกดับโย
เอาไว้มุมนี้ก็ได้บ้างไว้มุมนี้ก่อน
เออ มานี่
ไว้มือ
ตามบ้างเลยบ้างแกดับโยบ้าง ตัวเดียวไม่นี่ล่ะ
เออเออ
เออนั่นแหละตามบ้างนั่นแหละทุกรักแล้ว
เอา
ได้ได้ได้
เอาได้
นั่นแหละสวยเลย
เออเอา
เออเออบ้างแกดับโทกเลยนู่นพอได้อะไรมาล่ะ <laughs> พอได้อะไรมาคะ
ต้นไอ้นี่
ต้นอะไรคะ
ต้นนี้ของยอดมันนะ
ต้นอะไรคะ
จิกเรตี
อะไรกัน
จิกเศรษฐี <laughs>
เอาตั้งเหมือนเดิมเอา
เชื่อได้
เออได้เพ่เลยไม่ได้ทำ
เออ
นี่ค่ะทั้งหมดของเราก็ได้เต็มรถแล้วนะคะทั้งหมด
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยว
ยี่สิบต้นค่ะเต็มรถพอดีเลยค่ะ
ระวังมือระวังมือ
ล่างกลับไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออ๋อ
ค่อยๆ
อืมสวยงามพระรามแปด หมดแล้วพอ
ได้
หมดแล้วอันนี้ได้อะไรคะ
อ่านึกว่าก็เก่งเลี้ยง
เอา เอาไป
หมอข้าวแกงลิง
เออก็ได้เบี้ยเดี๋ยวนี้
แกงเลี่ยงอะไร
เบียร์ให้แบบ
ไม่เป็นไรนะ
แล้วได้เบียร์อีกแล้ว
รวมเลย
เป็นเบียร์เป้นะบิ๊ก
เอาบังได้เล็กนี่ก่อนเอา
อันนี้ต้นอะไรคะต้นไอ้นู้
นู่นนู่นตรงเลยนู่น
จริง
ต้นจิกเศรษฐีอันนี้ต้น มะข้าวมะแกงลิง
อ่าพวกพองอ่ะหลักไก่ไม่พอไรอ่ะ
หลักไกลเลยหลักไกล
ไม่ได้ของผม
มัง
เออ
เนี่ยค่ะ
ที่ที่อันที่อันมาตุกเปียวตุกเปียวพอเที่ยวเปียวเที่ยวเปียวดีกว่า
ทั้งหมดก็ได้เต็มรถเลยนะคะ อันนี้ของพ่อค่ะอันนี้ของพ่อ
เที่ยวเปียวดีกว่าได้เปียว
นี่นี่นี่เอาขึ้นบนมา
ว่าเที่ยวนึงได้ตอนนึงว่าเที่ยวนึงได้ตอนนึง
เออ ตั้งไม้เลยวันนี้ต้นเดียวพี่ก็
ไอ้นี่ไอ้นี่ ได้แค่นี้หนูอ๋อนี่ขึ้นบน
ไม่หรอ
บาลีมาช่วยยกก่อน
เอาไม่ขึ้นบน
เอาโคนขึ้นบน
ไม่เอา
ไม่
โค้ยไหวไหม
โอ้ของพ่อสวยจัง
ลุ่มลุ่มมีลุ่มมี
เออรู้ยังไง
ลุ่มไหนต้อง
แต่ฉลาดเบอร์
นี่ประมาณจะได้มาเลย
ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ <laughs> ทำนี้ เนี่ยค่ะตอนที่ได้มาวันนี้ ก็ ประมาณนี้นะคะ มาถึงบ้านก็มีลูกค้ามาซื้อเลยนะคะตอนนี้ <laughs> ก็เอาขึ้นรถให้ลูกค้าแล้วค่ะยังไม่ทันได้ <laughs> ยังไม่ทันได้
มาได้มาดิ
ขายขายไม้ดิบนะคะอันนี้ขายไม้ดิบคือราคาครึ่งครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะถ้าติดแล้วก็อีกราคาหนึ่งนะคะนี่ขายไม้ดิบอ่ะต้นนี้แถมนะคะ <laughs> แถม แถมค่ะหลวงพี่มารอนานนะคะเอาไปปลูกที่สำนักสงฆ์นะคะนี่
สำนักสงฆ์บางไกร
สำนักสงฆ์บางไคลนะคะหนูไม่เคยไปเลยเนาะแปลกจัง
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่แต่ปากกลางครับ
ปักจา
อ๋อ เราไปก็ได้วิ่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักเดือนสักเดือนเราไปนะพี่นะ
ปฏิบัติแน่ก่อนปฏิบัติ
เอาไปเที่ยวไปเล่ไปเนี่ย
<laughs> ค่ะเขามีหนังสมาธิอะไรพันเดียวคะ
มีมีปฏิบัติกับ
มีแม่ชีมีอะไรอ๋อค่ะ
มีมีมี ช่วงปฏิบัติทุกวันนั่นแหละสิบที่จังหวัดของปากใต้เลย
อ๋อเป็นสำนักสงฆ์อ่าปฏิบัติธรรมนะคะ
สิบสี่จังหวัดของภาคใต้
ที่ สิบสี่จังหวัดของภาคใต้นะคะอ๋อโอเคเดี๋ยวหนูจะไปปฏิบัติธรรมมั่งเนี่ยค่ะอันนี้อ่าหลวงพี่มาซื้อนะคะไปปลูกที่สำนักสงฆ์นะคะเนี่ยค่ะเพิ่งมาถึงบ้านเมื่อกี้นะคะเพิ่งมาถึงบ้านเมื่อกี้แล้วก็ได้ขายเลยนะคะ เนี่ยค่ะสวย นี่ก็เป็นต้นใหญ่ๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่ๆ นี่ต้นใหญ่นี่ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ